สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านครับ มือนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับผ้าพี่ผ้าน้องนะครับมาเบิ่งง่วงงามๆคือเก่าครับอยู่กับพี่พรครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่พรอยู่หลังง่วนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มือนี้ครับพี่พรมีง่วแม่ลูกมาฝากพี่น้องสองโคมนะพี่เนาะ
ค่ะ
สองโคมงามๆพี่น้องกับง่วแยกลูกใส่ใหญ่ๆตัวหนึ่งครับ นี่บรรยากาศตอนสามโมงเช้าครับพี่น้องแดดดีมือนี้นะครับ อยู่กับพี่พรคือเก่านะครับ พี่พรกะยากร้ายนะช่วงนี้
ค่ะ
พ่อกับแม่บ่สำบาย
ค่ะ
มื้ออื่นกะสิพ่อจะไปโรงพยาบาลมาพี่
ค่ะ
โรงพยาบาลอุบลนะครับ
ไปโรงพยาบาลอุบล มื้ออื่น
กะเป็นกำลังใจให้พี่พรนะพี่น้องครับช่วงนี้ พ่อกับแม่ป่วยพร้อมกันเลยแต่จักจังใดล่ะดูแลกันไปเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
พี่จ่าก็เป็นกำลังใจให้พี่เพิ่นนะครับสู้ๆไว้นำกัน เดี๋ยวมาเบิ่งง่วงงามกับพี่พรเด้อพี่น้องครับ อ่าแม่ลูกสองโคมครับกับอ่าตัวใหญ่ๆตัวนึงนี่ตอนหลังนี่แยกลูกมากมือนี้ล่ะ เอาโคมแรกก่อนครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกกระทบครับพี่น้องงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับลูกงามๆนะครับแม่กับหูโค้งสร้างใหญ่ๆ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบหกเนาะพี่น้อง
ค่ะ
เบิ่งเพิ่นยืนเพิ่นยืนให้ <laughs> ร้อยสี่สิบหกครับพี่น้องครับร้อยสี่สิบหกบวกลบงัวลูกสองแล้วพี่เนาะ
ค่ะ ลูกสองค่ะ
ลูกสองโคมแรกอ่ะพี่พรเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับพี่
เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นซื่อๆนี่
ค่ะ ค่ะ
เอาพี่น้องเอ๋ยแบ่งปันครับเจ็ดหมื่นครับต่อรองได้ครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกจักเดือนพี่
ลูกสามเดือนกว่าค่ะ
ลูกสามเดือนกว่าตัวบักใหญ่นี่พี่น้องลูกกระทบนะครับอ่าแม่เพิ่นสมแล้วบ่พี่
แม่สมแล้วค่ะ
สมเลยสมจักมือละพี่
สมได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
ได้เดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าออกมาได้สองเดือนนี่สมเลยบ่นี่
ค่ะ
เอาพี่น้องสมตัวใดมา
เพิ่นสมโตค่ะ
สมตัวบามันแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ่าพี่น้องเอ๋ย งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่ผสมได้เดือนกว่านะครับลูกไว้กะสิบสี่เดือนนั่นล่ะพี่ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับสี่เดือนนั่นแหละลูกเพิ่น นี่ครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบหกบวกลบโคมแหลกเจ็ดหมื่นพี่พรบนห้องไว้ครับพี่น้องน่าสนใจนะครับ แบ่งปันไปเลี้ยงในลูกเพิ่นดีแห้งเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ลูกสีแดงเข้มๆพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ๆลูกกระทบคือแมนล่ะ เดี๋ยวเพิ่นหันดากให้กัน หนาคือกัน ลูกเพิ่นหนาอยู่เด้พี่น้องถึงแม่เพิ่นจะจอยแต่ว่าลูกเพิ่นหนาอยู่เด้ ลูกกินนมไหลนะครับ
ค่ะลูกกินนมหลาย
อะไรอะไรมาให้ผมเบิ่งหน่อย หูทั้งแม่หูทั้งลูกครับพี่น้องครับ ได้บ่ <laughs> หูพี่น้องอ่ะนี่ ลูกหนาเนี่ยครับพี่น้อง นี่ถึงแม่เพิ่นจะจอยแต่ว่า ลูกหนานี่ครับลูกเพิ่นไว้สี่เดือนนั่นแหละพี่น้อง สีแดงเข้มๆครับหนังหนาๆลำโตยาวๆอ่างลึกๆนี่ครับมือลึงเพิ่นพี่น้อง แม่ก็เป็นลูกกระทบครับพี่น้องครับ นี่ใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับหน้าโหนกงามจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับง้อลูกสอง แม่สมเรียบร้อยครับพี่น้อง เจ็ดหมื่นครับพี่พอดเพิ่นห้องไว้ แม่เพิ่นก็ยังจอยอยู่เนาะพี่เนาะเพราะว่าลูกกินนม
ค่ะ ลูกกินนมค่ะ
ลูกกินนมแล้วก็ขาดน้ำเลี้ยงนะพี่น้อง บ้านผู้ใดมีหยาหลายรับประกันความกินเก่ง <laughs> พี่จ้าเห็นแล้ว
แม่นค่ะ
หญ้าแก่ๆพี่พรเกี่ยวมาให้มาเศร้าเนี่ยปุ๊บเหล่าใส่พี่น้องเอ้ยจักหิวใส่เบิ่งเบิ่งผลลูกเพิ่น รับประกันความกินเก่งเลยอ่ะเพศสีดำครับพ่วงหางสีดำนมสีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ นมสี่เต้าค่ะ
นมสีเต่าเพิ่นย่านเพิ่นย่านนี่ครับลูกหนาเด้อพี่น้อง นี่ลูกกับลูกกระทบเพื่อกันพี่น้องเอ้ยพูนนะครับ ตาดหลังกว้างๆลูกสาวสีแดงก็แม่ แม่ท้ายสูงร้อยสี่สิบหกครับพี่น้อง ครับเพิ่นอ้วนครับเพิ่นพ่อหญ้านะพี่น้องเอ้ยงามโคมนี่ ลูกงามพี่น้องนี่ลูกเพิ่น ลูกหนาครับเนื้อหนังดีเลยนี่ครับบือลึงยนยน หยิบเล็บงาม นมแม่เพิ่นซีเต่าครับ ลูกไว้ประมาณสี่เดือนพี่น้อง เจ็ดหมื่นกับพี่พรครับพี่น้องครับโทรมาต่อเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเพิ่นยืนเพิ่นยืนในห้องไทย จมูกบ่ฉีกบ่แหว่งครับนิสัยดีพี่น้องกีบเล็บงาม กีบเล็บหลังงามครับ ลงอ่าถลอกนิดนึงเนาะตรงหนาเนาะ
ค่ะ
เล็บหลังเพิ่นบ่เป็นหยัง นิดเดียวเศร้าแล้วนะครับ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถถลอกกันใช่บ่ฟังบ่เป็นหยัง ห้อยถลอกครับ ประกันขาโทขาถอนนะพี่เนาะ
ค่ะ รับประกันค่ะ
รับประกันขาโทขาถอนส่วงสุดส่วงจมครับพี่น้อง คือกินคักแท้
<chuckles>
อะไรมาทางหนาผมอีกรอบนึง
หิว ไปลูกไป
เพิ่นหิวพี่น้องโคมนี่หิวแห้ง นี่ครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้ตาหลังลูกเพิ่นเห็นบ่พี่น้องหนาตับ ลูกกระทบครับพี่น้องอนาคตใหญ่กว่าแม่อีก นี่เด้อพี่น้องเด้อเจ็ดหมื่นโคมแรก สามารถต่อรองนะครับราคาได้ครับไกลๆพี่พรเพิ่นส่งให้คือเก่านะครับ ถ้าไกลๆก็ส่งให้ฟรีนะครับร้อยกิโลส่งให้ได้ ถ้าไกลๆเฮาคุยกันนะครับคุยกันเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ
มาแบ่งปันไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับช่วงนี้ พี่เพิ่นจักมันพอจักมันแม่แล้วพี่น้อง <laughs> นะป่วยหลายนะครับช่วงนี้เพิ่นก็เมื่อยอยู่คือว่านั่นล่ะนะครับเพิ่นก็สิหาง่วงงามมาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าครับราคาจับต้องได้คือเก่า ถ้า เอฟ ซี พี่พรก็คงสิฮู้พี่น้องเด้อนี่เด้อ โครงสร้างใหญ่ๆครับร้อยสี่สิบหก นะครับเพิ่นยัง ลูกกินนมหลายแล้วบอกว่าต้องตรงโหลดนะครับแต่ว่าความกินเก่งนี่มูเก่งแห้งเด้อพี่น้อง เมื่อกี้พี่จ้ามาเพิ่นเกี่ยวมาใส่กันร่อนมาหน่อยๆยังเพิ่น <laughs> กระท่อ
กระท่อ
<laughs> เล่าใส่เล่าใส่พี่น้องเอ้ยมาทายก่อนนี่ล่ะเอ้ยยังกินนะครับ ลูกงามเด้อพี่น้องนี่ลูกสาว นี่ครับ งามหลายพี่น้องเอ้ยอ่ะโคมแรก หลายแล้วครับเจ็ดหมื่นเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
อ่ะต่อไปครับ มาเบิ่งงัวชุดที่สองครับพี่น้องครับตัวนี้ผู้ใดมักใหญ่ๆหนาๆลึกๆนะครับเป็นงัวบรามันลูกผสมครับพี่น้องแยกลูกมามือนี้ละนุ่มยังบวมเลยเต็มที่เลยมือนี้ อ่ะตัวนี้ครับพี่พรเปิดในราคาเท่าไหร่ครับพี่
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้อง สี่หมื่นเก้าพันต่อรองไหนนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะพี่น้องเอ๋ยครับท้ายสูงได้พี่ตัวนี้
ร้อยสี่สิบสองค่ะ
ร้อยสี่สิบสองบวกลบครับพูน ตัวนั้นโคมที่สามพี่น้องยังทาเบิ้งลูกมันมาแล้ว อ่ะเบิ่งตัวนี้ก่อนสี่หมื่นเก้าพันครับถ่ายสูงหน่อยสี่สิบสองบวกลบครับเคยดูจักตัวแล้วพี่
นี่ลูกมันแล้วตัวหนึ่งค่ะ
เคยไปดูกันหนึ่งตัวครับพี่น้องนี่นมยังบวมอยู่เด้อเพิ่งแยกลูกมันบ่
ค่ะ
เพิ่งแยกลูกมาสี่หมื่นเก้านิสัยดีครับพี่น้องหนังหนาอ่างลึกครับพี่น้องครับนี่เนื้อหนังดีเลย แยกลูกมาชัดเจนครับบ่แม่นงัวมันร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องนมนุ่มเพิ่นเนื้อหนังมันดีแห้ง สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาต่อเอาเพิ่นผสมโลพี่
ยังค่ะ ยัง
ยังบ่ทันผสมนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับโตเป็นชุดที่สองอ่ะเพิ่นยางโซ่รถ คนกับงัวพูนปุ้ยหนาอะไรพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ห่อนบ่
<laughs> อ่ะจมูกสีดำบ่สีบ่แหวงพี่น้อง นี่ครับประกันค่าทกค่าถอนนะพี่น้อง
ค่ะ รับประกันค่ะ
คนกับงัวพี่น้องเบิ่งแน่ใส่กันโลดเอา ผู้ใดสิหนากว่ากัน <laughs> ผู้ใดหนากว่ากัน
คนน่ากลัว
<laughs> คนหนากว่าเอาพี่บอกเองเด้อผมไม่ได้บอกเด้อ
จ้า
อ่าปินอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องอ่าเบิ่งน้ำกันนะครับ สี่หมื่นเก้าครับพี่พ่อเป็นห้องไว้โตใหญ่ๆครับแยกลูกมาพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันผสมเอาไปกะอีบ่ดนเนาะพี่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวก็ผสมครับเพราะว่าเพิ่นเนื้อหนังดี ผู้บ่าวใหญ่พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ สุดที่สามยังถาเบิ่งพี่น้องลูก <laughs> นี่โตงามอ่ะพี่น้องเอ้ยนั่นนะอ่ะนี่เด้อนมพี่น้องครับ นมยังบวมอยู่เด้อนมสีเต่านะพี่น้อง
ค่ะ
นี่ครับนมสีเต่าทำน้ำรางอุ้ยลึกแห้งครับพี่น้อง ลึกแห้งอาเพศแดงผ้าดำนะครับ พ่วงหางสีดำเบิ่งน้ำกันสี่หมื่นเก้าเพิ่นห้องไว้ โตบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งส่วนหลังพูน หน้าเพศแดงผ้าดำนะครับพ่วงหางสีดำ นมยังบวมครับสีเต่าอีหลีงามงามนมเพิ่น แยกลูกมาตาหลัง อู้สูงกว่าบ่ได้ดอกพี่
มันสูงกว่า
<laughs> สูงกว่าบ่ได้งัวหนากว่าเบิ่งตาหลังพี่น้องพูน เอาไปบ่ต้องไปเพี้ยนยากครับเอาไปกระถามือผสมนะพี่เนาะ ขึ้นกระสมหลอดไปเลย
แม่นค่ะ
ตัวไหน
ดึงขาดไปละ
พอพันไปแล้วบ่เขาคอกแล้ว
แม่มัน <laughs>
<laughs> อ่ะจังว่ากันนี่ครับพี่น้องหนาๆลึกๆครับสี่หมื่นเก้าพันประกันค่าโทรค่าถอนนะพี่น้อง
ค่ะ
ส่วงสุดส่วงจมครับประกันที่เก่า ชุดที่สองครับพี่น้อง แยกลูกมาครับว่าแยกลูกเด้อพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ๆหนาๆครับผู้ใดมักหนาๆ ราคาหลักสี่ ไปใส่ละบ่ไปใส่ดอกพี่ <laughs> มันเนี่ย
ย่านมันลงเขา
อยู่หนาคอกกันละ นี่ครับ เป็นชุดที่สอง สี่หมื่นเก้าพันครับต่อรองได้เด้อพี่น้องโทรมาต่อเอาครับไกลๆมีรถรับส่งคือเก่า ถ่วมหัวคนละเนาะพี่เนาะ
จ้า
พ่อเราบ่ตัวนี้
พอละค่ะ
นี่เขา <laughs> เขาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังนะครับนี่ปกติดีพี่น้องเอ้ยงัว
<laughs> เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะธรรมชาติค่ะ
ลูกแรก
ค่ะ
จมูกสีดำบ่สีบ่แบ่งอภิจ้าเบิ่งให้อยู่ดอกว่าได้ไปใส่ดอก เพิ่นบ่ได้ผูกแม่ลูกอ่ะจีบเล็บงามครับน้ำลางอุ้ยลึกแห้ง อ่ะพอแล้วครับพี่ ไปต่อไปครับเบิ่งแม่ลูกครับพี่บัดนี้ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งโคมที่สาม ชุดที่สามครับสังเกตจากลูกเพิ่นเท่าพี่น้อง โคมนี่ลูกน้าตับนะครับ มั่วแม่ลูก ลูกตัวผู้นะพี่เนาะ พี่เด้อพี่น้องเด้อโคมสุดท้ายของมือนี่ครับ ลูกนี่หนาๆใหญ่ๆติเลย โคมนี่พี่พรเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับพี่
เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่นครับพี่น้องเจ็ดหมื่นต่อรองเลยนะพี่เนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
นี่ครับลูกไส้ครับไว้จักเดือนพี่
ให้หกเดือนค่ะ
ไว้หกเดือนพี่น้องเบิ่งตัวบักใหญ่หนึ่งที่ซ้ำแม่แหละครับพี่น้องครับ ลูกของตัวอะไรกับพี่
ลูกของ เค เอฟ ค่ะ
เคฟเนาะครับเนาะแต่ไม่มีใบมีหลอด
ค่ะ พอมีใบมีหลอดค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับลูกไส้เพิ่น งามหลาย โตที่ซ้ำแม่แหละครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับแม่ลูกโคมนี่เด้อพี่น้องเด้อลูกไอ้แม่เพิ่นสิไปกินหญ้าซะเด้อวันนี้ อยากเข้าคอกกินหญ้ากับหมูกินเก่งแห้ง
ค่ะ
กินเก่งแห้งพี่น้องกินห้ามเก่งครับโคมนี่เจ็ดหมื่นครับต่อรองได้เด้อพี่น้อง โทรมาต่อเอาครับ ปล่อยเพิ่น <laughs> เพิ่นอยากเข้าคอกพี่น้องอยากเข้าคอกแห้งเห็นหมูกินหญ้าครับเพราะได้กินหญ้าอยู่ เบิ่งต่อครับพี่น้องหิวหญ้าแห้งเอาเอาเพิ่นมากินหญ้าหน้าคอกบัดนี้ โคมนี่เจ็ดหมื่นครับพี่พรเพิ่นห้องไว้ครับประกันค่าโทรค่าถอนส่งสุดส่งจมนะพี่เนาะ
ค่ะ
ถึงแม่ทั้งลูกครับ แม่มันสูงเท่าไหร่ครับพี่ร้อยเท่า
ร้อยสามสิบแปดค่ะ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับพี่น้องง้อลูกสองตัวตัวนี้ล่ะนะครับ ลูกเพิ่นตันจูรูสีแดงเข้มๆครับพี่น้องครับหนังหนาๆอังลึกครับเป็นพอพันธุ์ได้เลยพี่น้องเด้อ โคมนี่ครับพี่พ่อเพิ่นห้องไว้เจ็ดหมื่นนะครับ ต่อรองได้นะครับ นี่ครับหิวหญ้าแห้งพี่น้องกินหญ้าสุดยอดทั้งแม่ทั้งลูกเลย บ้านผู้ใดมีหญ้าหลายนี่เอาสิบล้อมาให้รถ <laughs> พี่แกใส่อีแตกมาโหลดบ่เหลือพี่
แม่นค่ะ มือละรถกระบะก็บ่พอ
สุดยอดนั่นบ่พี่
แม่น
พี่เพิ่นว่าสุดยอดตัวนี้กิน นี่เด้อพี่น้องอ่ะลูกเพิ่นเคยเป็นลำปีสกินครับบางๆพี่น้องนี่มีตรงถ่ายเพิ่นโดนเศร้าโดนแล้วนะครับ นี่ครับปากกระบอกเพิ่นกับสีดำนะครับไข่กับสีดำ ลูกเพิ่นว่าลูกของ เค เอฟ นะครับแต่ว่าใบหลอดบ่มีเด้อพี่น้องนี่คือเว้ากันสู่กันฟัง พี่น้องกับพิจารณาเอานะครับ พี่พรเพิ่นก็ว่าคือใบหลอดบ่มีคือว่าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับแต่ว่าเจ้าของเขาเจ้าว่าลูก เค เอฟ ก็เบิ่งเอาพี่น้องว่าหนาปานใดพุ่น พ่วงหางสีดำขับถ่ายหนาๆเลย เบิ่งไกลๆหนาเติบเลยพี่น้องเอ้ย หนาแห้ง แม่เพิ่นนี่กินวุ้ยบ่กินแต่หินแห่พี่น้องเอ้ย <laughs> กินสุดยอดเนาะพี่
กินเบิดคุอย่าง
นี่ อุ้ยนี่ครับนุ่มซี อ่ะกีบเล็บปกติดีครับแต่ว่าตรงเสือกเพิ่นน่ะเนาะตรงจมูกเพิ่นเสือกเข้าตามภาพไปละ
แม่นค่ะ ค่ะ
ตรงหูเพิ่นกะ โดนน้ำจับฟังซ้ายเห็นบ่พี่น้อง
นั่น ค่ะแหว่งหน่อยนึง
แหวงหน่อยหนึง นะวางฟังขวาบัดนี้แหวงมาพี่ เบิ่งชัดเจนไปเลย แป๊บหนึง
ทางขวาก็มีนิดนึง
ตรงปลายก็น้อยหนึง
เนี่ยนิดนึงค่ะ
เออน้อยหนึง ตรงปลายนิดนึงครับแหวงน้อยหนึง โคมนี่ครับโคมสุดท้ายเจ็ดหมื่นครับต่อรองได้ รับประกันความกินเก่งครับพี่น้องบ่กินแต่หินแห่โคมนี่
แม่น
แม่ผสมได้สองเดือนนะพี่เนาะ
ค่ะ
บรรยากาศนาบ้านเพื่อนนะพี่น้องนาคอกนาเฮียนพะรดกับพี่พรนะครับ โคมที่สองของมือนี่ครับ สนใจก็โทรมาหาพี่พรโหลดเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาต่อเอาครับลูกงามงาม เอาไปรุ่นลูกเอาพี่น้องครับ ถ้าเป็นท้องโตต่อไปก็น่าจะเป็นตัวแม่ นี่พี่น้อง บรรยากาศหนาคอกงัวพี่พรครับพี่น้องครับ นี่งามไหล ถ่ายสูงดอยสามสิบแปดบวกลบครับงัวลูกสอง กินสุดยอด เอามาห่วยปิกอัพหนึ่งกับบ่เหลือ
แม่นค่ะ
<laughs> โอ้ยหิวมาใส่พี่ <laughs> งัวกินเก่งกันพี่น้อง นี่ลูกงามๆครับลูกงามเด้อโคมนี่ ลูกน้าตับเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดกำลังมองหาพ่อพันธุ์ นี่ครับผู้ใดว่าเคยเป็น lumpy skin แล้วพี่น้องต้องบาง ฮึกแห้ง ลูกไส้ครับไว้หกเดือน หนาตับเห็นบ่พี่น้อง สนใจก็โทรมาหาพี่พ่อแล้วกันครับพี่น้องครับ พิกัดอยู่บ้าน สหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง มีมาฝากพี่น้องทั้งหมดสองโคมครับ แยกลูกตัวหนึ่งครับงามๆคือเก่าครับพี่พรครับ หัวงามเพิ่นกำลังกินนมอยู่สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่ากับพี่พร ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม